เด็กและตัวเราเองอ่ะเรียนรู้จากการมองเห็นมากที่สุด น้องสบตาดีหรือยัง น้องมองเห็นหรือยัง น้องรู้จักพ่อแม่หรือยัง น้องเรียนรู้ได้หรือยังนะคะ สบตาดีไหมนะคะ มีสมาธิจดจ่อได้ดีไหม เพราะฉะนั้นการมองเห็นจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ทำตามเลียนแบบได้หรือยังนะคะ ล่าช้าภาษาอย่างเดียวเรากระตุ้นได้เร็วระดับหนึ่ง ประสาทสัมผัสหลายส่วนแล้วก็มีปัญหาเรื่องสมองด้วยนะคะ เราจะกระตุ้นพัฒนาการได้ แต่ว่าเราจะต้องใช้เวลามากนะคะ เพราะฉะนั้นการมองเห็นก็จึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก่อนอื่นจะต้องไปเล่นกับเขาไปสนุกกับเขาให้ได้จริงๆ ให้ลูกสนใจให้ได้จริงๆ จีบลูกให้ติดนั่นเองนะคะ จีบลูกให้ติดไม่ได้ให้ลูกหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะคะ หลีกหนีผู้คน รู้ไหมว่าทำไมเขาหลีกหนีนะคะ อันนี้ข้อนี้สำคัญมากๆเลย ลูกหลีกหนี เพราะลูกรู้สึกกลัว รู้สึกมีความกังวล รู้สึกว่า เราเข้าไปรบกวนน้องหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการหลีกหนีของเขาจะมีมาจากหลายสาเหตุมาก บางครั้งเราพยายามอยากสอนลูกเนาะ อยากสอนว่าน้องทำแบบนี้ลูกน้องออกเสียงแบบนี้ลูกน้องพูดแบบนี้ลูกน้องทำแบบนี้ลูกน้องอย่าทำอย่างนั้นน้องอย่าทำอย่างนี้ กลายเป็นว่า เขาอะไรคะ เขาหลีกหนีเรา เขาไปอยู่คนเดียวนะคะ ลูกไปอยู่คนเดียว เพราะว่ากลัวเราจะมา รบกวน กลัวเราจะมาบังคับนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่น้องหลีกหนีนะคะ คราวนี้อย่าลืมว่าจะต้องจีบลูกให้ติดก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องสอนตอนนี้จีบลูกให้ติดก่อน ให้ลูกสนใจอยากเล่นกับเรา สบตาเราดี เล่นสนุกด้วยกันผ่อนคลายด้วยกันให้ได้ก่อน แล้วการสอนค่อยๆเติมลงไป เติมลงไปแทรกลงไปกับการเล่นนะคะ เขายังเด็กอยู่เรายังบังคับไม่ค่อยได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่พัฒนาการช้ายังบังคับไม่ค่อยได้ ใช้ความสัมพันธ์นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ ใช้ความรู้สึกเข้าไปนะคะ ช่วยให้สนับสนุนให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเรื่องวินัย เรื่องการกำกับตัวเอง ค่อยๆแทรกมา ไม่ใช่ให้ตามใจเขาทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องดูขั้น ดูขั้นของพัฒนาการ ดูอ่าระยะนี้เราจะเริ่มเรื่องไหนอ่าระยะต่อไปเราจะเริ่มเรื่องไหน เราค่อยๆแทรกลงมานะคะ